อันนี้คือที่ไหนครับ ท่าเรือที่เราต้องขึ้นไป
ท่าเรือ กรมหลวงชุมพร
อ่าขึ้นไปเกาะหวายนะครับก็จะขึ้นตรงนี้ใช่
ขึ้นไปเกาะหวาย เกาะหมาก
เกาะหมากนะครับขึ้นที่เดียวกัน ตอนนี้เราอยู่ไหนครับคุณปวี
เกาะหวายครับ
อะไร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 ไหวๆนะ
เกาะหวายครับ
เกาะหวายแล้วครับอันนี้คือหน้าบ้านพักเขาใช่ไหม
ใช่แล้ว
นี่ดูมุม ปึ๊บ โอเคครับคุณปวีแหมแอคซะพาดูห้องพักหน่อยครับอันนี้
มาค่ะ
เราพักเป็นแบบไหนครับ
เป็นแบบห้องน้ำในตัวไฟยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะ
อ่ะเดินไปดู ไฟยี่สิบสี่ชั่วโมงจริงหรือเปล่าไม่รู้แต่เขาบอกว่ายี่สิบสี่ชั่วโมง
ใช่มีพัดลม
มีพัดลมให้
มีพัดลมให้
มีพัดลมให้ครับ แต่ที่ชอบอะคืออะไรรู้ไหมห้องน้ำ
ห้องน้ำ
แหม
ห้องน้ำคือใหญ่เท่ากับห้องนอนเลย
คือ มานอนในห้องน้ำได้อีก
คนหนึ่ง
นี่ มีอ่างล้างหน้า
นี่ห้องน้ำ อ่างแปรงฟัน
อันนี้ อันนี้อ่างแปรงฟัน ขอบพระคุณมาก มีฝักบัว ไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับแต่ดีไซน์ดีนะ คือแบบเป็นธรรมชาติมากเลยมีต้นไม้มีอะไร